ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึงคำอธิษฐานของหลวงพ่อเกษม เขมโก ขอให้หมั่นภาวนาทุกคืนก่อนนอน ด้วยพระคาถา4คำนี้ เชื่อกันว่าหากผู้ใดได้ปฏิบัติภาวนาทุกวันแล้ว จะช่วยเสริมโชคลาภ ปรารถนาสิ่งใดก็สมหวัง ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ คำอธิษฐานของหลวงพ่อเกษม เขมโก ว่าตามดังนี้ อิทัง กุศลกัมมัง มะยากะตัง กรรมอันเป็นกุศลนี้ อันข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ขอจงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้ามีความสุขกาย สบายใจ แม้จะคิดสิ่งใด ก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้ามีอายุยืนยาว และขอให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกประการด้วยเถิด ประการหนึ่ง ด้วยเดชะบุญ อันข้าพเจ้าได้กระทำนี้ ข้าพเจ้าเกิดมาพบใดชาติใด ก็ขอให้เกิดในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าทุกชาติ และขอให้พบกับนักปราชญ์เจ้า ผู้ใจบุญ ขอให้รู้คุณวิเศษ แท้ดีหลีเถิด ประการหนึ่ง ข้าพเจ้าเกิดมาพบใดก็ดี ข้าพเจ้าขออย่าได้พบกับกรรมอันไม่ดีทุกชาติ และขอให้ข้าพเจ้าได้เว้นจากบาป ความชั่วร้ายทุกชนิดเถิด ประการหนึ่ง ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานี้ ข้าพเจ้ายังท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารหลายกำเนิด ยังไม่ได้ถึงพระนิพพานเจ้านั้น ข้าพเจ้าขอตั้งความปรารถนาได้มีใจมั่นคงทุกชนิด และข้าพเจ้าเกิดมาชาติใด มีอะไรขอให้เสมอใจทุกประการ และขอให้ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมทุกชนิด ขอให้ได้ทำบุญทำทาน รักษาศีล ภาวนา ทุกชนิด และขอให้พ้นจากกิเลส บาป ความชั่วร้ายทั้งมวล เที่ยงแท้ด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้ถึงนิพพาน อันเป็นสุดยอดของความสุขทั้งปวงด้วยเถิด คำปรารถนาของข้าพเจ้ามีดังนี้แล้ว ขอให้สมปณิธานที่ข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ อย่าได้คลาดแคล้วสูญหาย เที่ยงแท้แด่เถิด นิพพาน ปัจจโยโหตุ เมนิจจัง นิพพาน ปัจจโยโหตุ เมนิจจัง นิพพาน ปัจจโยโหตุ เมนิจจัง หลวงพ่อเกษม เขมโก ได้ฝึกฝนตนเองอย่างเคร่งครัดขณะที่หลวงพ่อมีร่างกายแข็งแรงจะออกบิณฑบาตเป็นวัตรตามหมู่บ้านใกล้ป่าช้าและฉันอาหารเพียงมื้อเดียวฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัตรนั่งฉันอาหารณอาสนะเดียวเป็นวัตร อาหารที่ฉันนั้นเป็นอาหารที่บูดและเสียแล้วซึ่งคนทั่วไปกินแล้วจะต้องหายารับประทานหรือถึงกับเข้าโรงพยาบาลให้หมอรักษาก็ได้ หลวงพ่อฝึกฉันอาหารที่บูดและเสียแล้วโดยไม่มีอาการท้องเสียหรือท้องร่วงเลยเป็นที่สงสัยของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดและก็ไม่เคยเห็นหลวงพ่อป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารแต่อย่างใด การฉันอาหารมื้อเดียวของหลวงพ่อจะจัดอาหารเป็นอย่างๆเช่นผักน้ำพริกผลไม้ขนมพอสำหรับฉันในมื้อนั้นใส่ไว้ในบาตรและจะฉันณอาสนะเดียวเท่านั้นเป็นประจำบางครั้งหลวงพ่อจะไม่ฉันอาหารเป็นเวลาหลายๆวันติดต่อกันบางครั้ง3 วันบางครั้ง5 วัน บางครั้งก็เป็นเวลาถึง7 วัน จะฉันแต่น้ำน้ำหวานผลไม้เท่านั้น และฉันเพียงเล็กน้อยมื้อเดียวร่างกายของหลวงพ่อจะทรงอยู่และผอมลงขณะนี้เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกหลวงพ่อบำเพ็ญสมณธรรมให้กิเลสสิ้นไปจากจิตเพื่อความหลุดพ้นเข้าสู่นิพพานตามธรรมบัญญัติในด้านการประพฤติปฏิบัติโดยทั่วไปนั้นคือท่านบำเพ็ญอยู่ในธุดงควัตรอยู่ป่าช้าเป็นวัด ฉันมื้อเดียวเป็นวัดนุ่งห่มจีวร3 ผืนเป็นวัด นุ่งห่มผ้าบังสกุลเป็นวัดและสิ่งที่นำความมหัศจรรย์ใจมาสู่ปวงศิษย์ก็คือในยามสมาทานวัดของหลวงพ่อท่านจะนอนหมอบอยู่ที่เชิงตะกอนทั้งวันทั้งคืน โดยไม่คำนึงถึงแดดและฝน และแม้แต่ความหนาวจะเยือกเย็นสักปานใด ซึ่งวิสัยของคนธรรมดายากที่จะอดทนเช่นนั้นได้ ท่านมักสอนว่าเมื่อมันร้อนมันหนาวเราก็อย่าร้อนอย่าหนาวกับมันคุณธรรมอันนี้เองก่อให้เกิดศรัทธาแก่ปวงศิษย์และยังเคารพนับถือแก่พระเถรานุเถระในจังหวัดลำปางยิ่งนักการปฏิบัติธุดงควัตรอันเคร่งครัดของหลวงพ่อมิใช่เพียงแต่ถืออยู่ในป่าช้าเป็นวัดเท่านั้นแต่หลวงพ่อเกษมยังได้ปฏิบัติธุดงควัตรหลายๆข้อไปพร้อมๆกัน เป็นการฝึกฝนตนเองเพื่อให้เป็นคนมักน้อยสันโดษและเผากิเลสให้เหือดแห้งที่สุสานไตรลักษณ์เมื่อมีการเผาศพครั้งใด ตกดึกหลวงพ่อท่านจะไปพิจารณาปฏิบัติกรรมฐานที่เชิงตะกอนเพื่อแผ่เมตตาและโปรดสัตว์ในลักษณะนั่ง ยืน นอน และคุกเข่าก้มหน้าท่ากบเป็นเวลานาน ท่านเป็นผู้ที่พูดน้อย เสียงเบา เหมือนกระซิบ หลวงพ่อท่านไม่เคยส่งน้ำ แต่กลิ่นกายท่านสะอาดมาก ในหนังสือที่ระลึกคล้ายวันเกิดหลวงพ่อเกษม เขมโก ยังได้กล่าวถึงการฝึกฝนตนเองอย่างเคร่งครัดของหลวงพ่อเกษม ซึ่งมีความตอนหนึ่งว่า หลวงพ่อเกษมท่านได้นั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่กลางแจ้งทั้งกลางวันและกลางคืนในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นฤดูกาลที่มีอากาศร้อนที่สุดในเดือนนี้ หลวงพ่อได้ปฏิบัติเช่นนั้นจนร่างกายกล้านเป็นสีน้ำตาลไหม้โดยไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่เอนหลังลงนอน ได้แต่นั่งวิปัสสนากรรมฐานยืนและเดินจงกรมฉันอาหารณที่นั่นกลางคืนนั่งหลับณที่อาสนะโต๊ะนั่งเอาฝ่ามือไปรองหน้าผากไว้นั่งหลับปกคลุมด้วยผ้าจีวรและหลับเพียงชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นหลวงพ่อท่านทนต่อความร้อนของแสงอาทิตย์ได้ตลอดทั้งวันโดยไม่มีอะไรกำบังการอยู่ในที่กลางแจ้งเป็นวัดซึ่งหลวงพ่อเรียกว่าออกอากาศการนั่งในที่กลางแจ้งตากแดดอย่างนั้นก็เพื่อเป็นการฝึกแยกจิตออกจากกายบางปีในเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนที่มีอากาศหนาวมากที่สุดในภาคเหนือหลวงพ่อจะนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่กลางแจ้งตลอดทั้งกลางวันเป็นเวลาแรมเดือนโดยปฏิบัติเช่นเดียวกับที่อยู่กลางแจ้งในเดือนเมษายนของทุกปีครองแต่ผ้าไตรจีวรเท่านั้นในที่โล่งแจ้งในเวลากลางคืนปลายเดือนธันวาคมอุณหภูมิลดลงถึง0 องศาเซลเซียสหลวงพ่อสามารถทนต่อความหนาวเหน็บในเวลากลางวันได้โดยการฝึกแยกจิตออกจากกายถ้าเป็นบุคคลธรรมดาคงเป็นโรคปอดบวมตายอย่างแน่นอน ธุดงควัตรเช่นนี้หลวงพ่อทำสำเร็จมาแล้วหลวงพ่อปฏิบัติธุดงค์มาโดยตลอดเพื่อละกิเลสอันละเอียดออกจากจิตใจให้หมดสิ้น การปฏิบัติธุดงควัตรของหลวงพ่อดังกล่าวมาทั้งหมดนั้นสิ่งที่น่าแปลกก็คือว่าตามร่างกายของท่านไม่ปรากฏรอยกัดของยุงเลยอีกอย่างปกติหลวงพ่อจะสรงน้ำปีละ1 ครั้งแต่ไม่มีกลิ่นตัวเลยท่านงดการสรงน้ำมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
2514 จนถึงปีพ.ศ. 2538 สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ